ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้หลง
กูมากูมาดิกูมา
ต่อยต่อย
ฝั่งซ้ายเยอะนะผมซ้ายซ้ายนะ
ไปกันไปกัน
กดกดกด
อันนี้กี่วินครับพี่
มีจังหวะกดขาดได้กดขาด
เอ้ยปิดไมค์เทสด้วย
ไม่ต้องกดปิดในเกมนะปิดหูนี่ปิด
ไมค์เทสดิ เฮ้ยกดขาดได้กดขาด
ไม่ต้องกดเลย
เล่นให้มันเต็มที่อย่าประมาทนะมาบูมดิเร็วเฮ้ย ดูไว้สู้สู้
สู้
เมมเพื่อนเมมเมมอย่าหูดับมึงรอฟังมึงรอมึงรอฟังอย่าพี่สั่ง
ฟังสื่อสารฟังสื่อสาร
อย่าหูดับ แล้วก็อย่าโดนไม้ด้วยนะ ถ้าเวลาพี่สั่ง
เอ่อดูไว้เตือนเรื่องไม้นะครับงดไม้ในประเทศ
ครับครับครับ
ไปไปเล่นเร็วเล่นตามเล่นเล่นตามไปคุยเร็ว
ไม้สาม
ไม้ขึ้นไปเหยียบดิไม้ขึ้นไปเหยียบดิไม้ขึ้นไปเหยียบไม่ต้องกลัว มึงฟังพี่นะเขาถมซ้ายมึงฟังกูนะเขาถมซ้าย
เอ้ยผม
ฟังกูนะฆ่าเขาตายฆ่าเขาตาย
เขาตีกันเอง
ฆ่าเขาตายไม่กลับบ้านเรานะ กูฆ่าตายไม่กลับบ้านเรา
ฟังฟัง
ฟังพี่ฆ่าเขาตายไม่กักบ้านเรานะไม่กักบ้านเราฆ่าเขาตายไม่กักบ้านเรา
ล้มล้มล้มเขาไม่ถมเราอ่ะช่วยเก็บเก็บดิไอ้ดับอ่ะ
เก็บแอร์เลยมึงเก็บเลยเก็บฟรีก็เก็บดิ
มันจะเปลืองมันจะเปลืองกระสุน
เก็บฟรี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 
อารมณ์นะ
เอาศพไปหน่อย
ช่วยหนมหนมเบิร์ดมาได้
มีมีพยายามมารับ
ขอหนึ่งนัดขอหนึ่งนัดกู
เราไปรับนะไม่เราไปรับ
ขอหนึ่งนัดที่กูหน่อยขอหนึ่งนัด
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นโฟกัสโฟกัสไฟนะ
เบิร์ดหนมเบิร์ดเบิร์ดไม่ได้หนม
โฟกัสไฟ
ไม่ไม่ขัดได้พี่ด้วย
ได้ได้ได้
ตายตายตาย
ฟัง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 เราเอาเอาศพกักเอ่อเอาศพกักฝั่งตรงข้าม
ตายมาตาย
เล่นกับฝั่งตรงข้ามแล้วกลับมาเล่นต่อฟังกู
พี่มา
ศพกักฝั่งตรงข้ามมาเล่นกลับมาเล่นต่อเร็ว
เจ็บแล้วพี่โท
กลับบ้านมาเยอะนะเรากลับบ้านมาสามศพนะตอนนี้
ไปเลยไปเลยจัดศพให้
ปืนลมนะปืนลมนะปืนลมนะ บ้านมาสามศพนะ
สวยๆไล่ไล่ไล่สบายดิไม่ได้สบายดิ
ตายตายผมกันบ้านผมอยู่กันบ้าน
สี่ศพนะตอนนี้บ้านมาสี่ศพนะ
หน่วยกลางศพมา
ไอ้นมนมมาช่วยเด้งปิด
ไม่ได้หนมไม่ได้เบิร์ดเบิร์ดหนมเบิร์ดตายตายตายหนมเอาตายเอาตายหนมเอาตาย
ตี
ตายตายตาย
พี่
ตายอยู่นะพี่
เอ้ยพี่นาตายพี่นาตาย
พี่โดรอพี่โดพี่โด
โอ้
ไม่ได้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 หนม
กูมากูมาดิกูมา
ต่อยต่อย
ฝั่งซ้ายเยอะนะผมซ้ายซ้ายนะ
ไปกันไปกัน
ขัดหน่อยพี่เพชร
จริงนิดนึง
โอ้ย
เฮ้ยไม้ออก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 ให้ปากเล่นไม้ออก เนี่ยพี่หนมหนมบุ๊กูหนมบุ๊กูหนมบุ๊กู
สี่คนนะบ้านมันเราสี่คน
ใจเย็นใจเย็น
ไม่หนมสิไม่สิไม่
บ้านเราหลุดเลย
เบิร์ดนะเบิร์ดตายหนมเบิร์ดตายหนมเบิร์ดตายเบิร์ดตายเบิร์ดตาย
บ้านหนึ่งครับ
พี่ผมเล่นกับผมเล่นกับผมเล่นกับผม
เปิดเปิดมึงเปิดปิดซ้ายขวาดิ
พี่มาพี่ปล่อยนะ
ตายแล้วพี่สวย
ไม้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 อย่าเข้า
ไม้ออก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 มาไม้ออกมาไม้ออกมา
อย่านัวอย่านัวอย่านัวตรงนี้หมด
ช่วยเพื่อนเขาช่วยเพื่อนเขาช่วยเพื่อน
เบิร์ดตายหนมเบิร์ดตายหนมเบิร์ดตายหนมเบิร์ดตาย
มีคนขอมีคนดิ
พี่มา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 
เฮ้ยอุ้มอุ้มศพดิอุ้มศพดิอุ้มศพดิ
อุ้มหนมดิช่วยหนมดิ
ผมพี่กาย
ปืนปืนหัวดำปืนหัวดำ
ไล่ปืนดิ
กูไม่ต้องอุ้มศพแล้วมึงฆ่าเลยที่มันชุบอยู่อ่ะ ไม่ต้องอุ้มแล้วฆ่าหมด
ไม่ต้องยิง
แทงเลย มึงลุมแทงไปเลยมึงลุมแทงไปเลยไม่ต้องกลัวมึงลุมแทงไปเลย
ยิงไม้เจ็บ
ไม้ออกไปไม้ออกไปไม้ออกไป
ต้องยิงมาก็ได้ต้องยิงมาก็ได้ต้องยิงมาก็ได้ข้าไม้ด้วยข้าไม้ด้วย
แล้วไม้ออกไปแล้วไม้ออกไป
เกิดนะเกิดนะผู้หญิง
ผู้หญิงผู้หญิงผู้หญิง
คุยกันดีคุยกันดี
ตายพี่ตายพี่ตาย
หน่อยเออ
ยิงให้ผมซ้ำไหมพี่เจฟยิงให้ผมซ้ำไหม
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง
มียันเลยมียันเลยมียันเลย
ไม่ต้องไม่ต้องยิงไม่ต้องยิงไม่ต้องยิงมึงไม่ซ้ำมึงไม่ลุมไว้
สวยสวยสวยมาก
โอ้โห
มึงมึงมึงฟังมึงฟังนะมึงฟังนะมึงฟังพี่นะมึงฟังพี่นะตอนนี้สิ่งที่เขาจะทำอ่ะเขาคิดว่าเห็นมึงซ้อมมาตลอดมึงจะกักบ้านตัวเองถูกไหมเขาเลยโถมไปทางฝั่งซ้ายฉะนั้นสิ่งที่มึงต้องกักนะมึงกักฝั่งตรงข้ามมันแค่นั้นพอไม่ต้องคิดเยอะแต่ถ้าเมื่อไหร่มันออกไปหน้ากระดานเหมือนเดิมพี่จะสั่งให้กักบ้านเราเหมือนเดิมนะโอเคไหมเข้าใจใช่ปะ
ทราบพี่แล้ว
ถ้าถ้าสมมติมันออกฝั่งขวาโถมฝั่งขวาหมดแปลว่ามึงก็จะกักกักฝั่งซ้ายฝั่งตรงข้ามมันแต่ถ้าเกิดมันโถมตรงกลางมาเป็นปกติเป็นหน้ากระดานมึงก็แค่กักบ้านเราโอเคปะถ้าเมื่อไหร่พี่บอกสลับบ้านมึงก็สลับบ้านตามโอเคนะ
อ่าแล้วก็แล้วก็เสริมแบบถ้าสมมติถ้ามันวิ่งแบบเมื่อกี้อีกอะ airdrop ตรงกลางอะเก็บให้มันยิงไปเลยนะมันเปลืองกระสุนแน่มันเปลืองเยอะเลยอะอย่าลืมช่วยเก็บสักสี่ห้าคนได้แน่ได้หนึ่งอะ
เฮ้ยจำพอยต์กันดีๆนะเว้ย
ไหวไหวไหวพวกมึงอย่าประมาทนะเว้ยแบบประมาทแบบ
จำพอยจำจำเรื่องบ้านให้ดีๆว่าฝั่งไหนเป็นฝั่งไหน
เดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่สั่งให้
ในเกมในเกม
ต้นเสียงเนี่ยต้นไม่ไม่ในเกมปิดไม่ในเกม
ต้องปิดรอยแชทเลยไม่กดปิดรอยแชทเลย
ไม่เป็นไรมึงก็ปิดดิแชทดิ
ปิด รอยแชทเลย
เฮ้ยเริ่มแล้วเร็ว
ว่าแล้วไม่เสียงดัง
ฟังเขาเล่นหน้ากระดานกักศพบ้านเราเหมือนเดิมกักศพบ้านเราเหมือนเดิมนะเล่นหน้ากระดานฟังกูกักศพกักศพกักศพบ้านเราเหมือนเดิม
เปิดหูเปิดตาตลอดเวลานะเว้ยฟังแผนเปลี่ยนได้ตลอดนะ
ปืนมึงกาดดิปืนปืนมีมุมมีมุมแล้วกาดเลยมีมุมแล้วกาดเลยครับมีมุมแล้วกาดเลยสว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 ย
เพลเพลลึกนะเพลลึก
ไปดอก ไปดอกได้ได้
ได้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 เปิดได้เปิดได้ผมยิงมามาผมยิงมามาผมยิงมามา
โทษพี่
สวยสวยสวยให้บอกกักศพไปบอกให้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 
ตายนะ
แล้วกลับไปกลับไปกลับไป
บ้านเรานะโอเค
เพื่อนหน่อยเพื่อนหน่อยเพื่อนหน่อยได้ปะเพื่อนหน่อยได้ปะ
บ้านหมด
เล่นกันเล่นด้วยกันหน่อยดิพี่
สวยสวยสวยไปตายไปตายเลยสวยไป
พี่เมียตายพี่เมียตายเอาพี่เมียหน่อย
หลงเล่นด้วยหนุ่ม
สวย
ยิงซ้ายได้ปะยิงซ้ายได้ปะ
ตัวซ้ำอยู่นะเว้ย
ตัดให้น้อง
เยอะมากเลยครับ
สวยสวยจีขอหน่อย
ตายคนสามสี่คนเลย
ค่อยๆเย็น
ไอ้พวกใช้การศพมาเรียงศพดิใช้การศพมันกักมันกักในบ้านดิมันเรียงศพดิมันเรียงศพดิมันเรียงศพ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 
เล่นรถกับที่บ้านมันสองคน
เดียวทีเดียวทีเดียว
ชุบชุบด้วยตรงนี้สองศพ
ชุบแล้วนะชุบแล้วนะชุบแล้วนะ
ผมยิงให้
ทุบยังอ่ะ
ดึงได้ตลอด
ชุบแล้วพี่ชุบแล้วพี่ชุบแล้วพี่
เพื่อนอุ้มอยู่บ้านมานะเพื่อนอุ้มอยู่บ้านมานะเพื่อนอุ้มอยู่
กูฟัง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 กูถมซ้ายถือศพมันมาแล้วถมซ้ายถือศพมันมาแล้วถม
ถมซ้าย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 
นะ
โถมา
ถือศพมันมาด้วยถ้าโถมา
ถือศพมันมาแล้วถมซ้ายถือศพมันมาแล้วถมซ้าย
ต้นต้น
ถือศพมันมาแล้วถมซ้าย
ผมตายตรงกลาง
ต้นต้องช่วยดิเจ็บเจ็บโค้งโค้งหน่อย
ซ้ายเดินซ้ายข้างบนเลย
ยิง
ถือศพมันมาแล้วถมซ้าย
ดึงคนเป้าต้น
ยิงกันเยอะยิงกันเยอะหน่อย
ครบให้อยู่ครบให้ครบให้
โถขึ้นมาโถขึ้นมาโถขึ้นมาเลยซ้ายมือโถ
มาสวนลงมาสวน
พี่
แม็ก
ยัดยัด
ไม่ได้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 
พี่
พี่กายอย่าวัดได้ปะ
ตายตายตาย
ไปไปไปหาเพื่อนได้ปะไปหาเพื่อนก่อนได้ปะปิดปิดปิดหน่อย
เดี๋ยวคน
ขึ้นมากระโดดมากระโดดไม้เรื่อยกระโดดไม้เรื่อยอย่าอย่าวัดอย่าวัดกระโดดไม้เรื่อยเอาข้างในก่อน
ให้กูช่วยกูให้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 
เจ็บตายนะพี่
จุ๊บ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 มันเตะตกไม่ได้
เ
เออ
ได้เพื่อนได้ดอกเพื่อนได้ดอก
เชฟหมดเชฟหมดเชฟหมด
อันนาเกิดนะอันนาเกิดนะอันนาเกิดนะ
เฮ้ยไม่
เอามึงฟังพี่นะมึงฟังพี่นะมึงต้องรีบผมกลับมาบ้านเรามึงเปลี่ยนเปลี่ยนจุดกักสลับบ้านนะสลับบ้านนะสลับบ้านนะฟังกูนะสลับบ้าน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 
เล่นกับพี่ต้นหน่อยพี่เมียเล่นกับพี่ต้นหน่อย
ที่ไหมที่ไหมที่ไหม
ยัดเลย
ศพที่มึงฆ่าตายสลับบ้านศพที่มึงฆ่าตายสลับบ้านฟังกูศพที่มึงฆ่าตายมาสลับบ้าน
ไม่เป็นไรเล่นไปเล่นไปชุบ
ไอ้ยิงได้
ตาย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 
เฮ้ยอย่าลุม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 เปิดได้พี่เจ็บเจ็บตาย
เลยเลยเออ
ตายตาย
ตายตายตายไม่ต้องรีบ
ขอบคุณหน่อยพี่
มีใครโดนกลับบ้านบ้านเราอยู่บ้าง
แมวแมวแมว
ยิงซ้ายได้ปะซ้ายซ้าย
เขาเออ
ซ้ายซ้ายมันทะลุมา
ซ้ายทะลุทะลุทะลุ
สองสองสอง
อย่ายิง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 ยิงปากลุงแทงนี่อย่ายิงให้มันมันออกให้มันออกให้มันออกให้มันออกมาให้มันออกมาให้มันออกมาลองแทงกูลองแทง
บูได้บูได้บูได้
กูลองแทงกู
พี่เราแทรกเราแทรก
ไอผมส่งไปดิตรงส่งไป
ไป ทีมาหน่อยทีมาหน่อยทีมาหน่อย
ไปทีไปทีคนนึงไปทีคนนึง
มาสมาสมา
ผมไม่ได้หรอมุมยัดเลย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 
สวยสวยฟังฟังฟังศพติดมือดิ
มันจะตาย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 
มือถือศพมาติดมือดิถือศพมาติดมือดิ
ตัวชุบอ่ะไม้ออกได้ไหม
สวยสวยสวย
เราเล่นกับผม
คนเดียวคนเดียวเขาชุบ
ไม่ออกได้ปะ
ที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 มัน
ไม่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 ทีนะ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 ทีไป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 ขึ้นมา
ตัวพี่ลำตัวพี่ล
ไม้เหลือเหลือตรงเพื่อน
ยัดเลยก็ได้
ลูกแทงดิลูกแทงดิลูกเบิร์ดิลูกเบิร์ดิ
แล้วแล้วแล้ว
เดียวคนเดียวคนเดียว
สองสองสองจะตายตาย
แค่คนเดียวแค่คนเดียว
ได้ได้
หน่อยหน่อยแค่คนเดียวแค่คนเดียวเออ
สวยสวย
เพื่อน
กินไว้กินไว้กินไว้เดียว
เฮ้ยเฮ้ยเสริมเสริมนี่ได้ป่ะถ้าถ้าถ้าตัวชุบช็อตเมื่อกี้อย่าพยายามเตะศพแต่ว่าถ้ามีเพื่อนอ่ะแบบ เราเราปิดให้มัน clean กว่านี้ให้มันย้ำกว่านี้อ่ะแบบไม่ไม่เออไม่ไม่ต้องรีบแบบเพเพก็พยายามอยู่อยู่แบบติดติดกับเพื่อนที่ชุบดิเพพี่เห็นมาสองแมตช์แล้วเอาเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
ทีทีมึงฟังนะ
ขอนิดนึง
เพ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 จังหวะมึงดีอ่ะมึงเป็นคนเล่นไม้ที่ขึ้นที่ขึ้นเป็นแท่นกลางเป็นเป็นเป็นจังหวะสามไปพี่หน่อยมึงเอาไอ้คนไอ้สองคนแรกใครที่เป็นคนขึ้นนะมึงเอาสองคนแรกอ่ะขึ้นขึ้นไปค้ำไปตรง airdrop เลยไอ้เพมึงเล่นจังหวะสามไปพี่ดิเอาไม้ชัวร์มึงลงชัวร์ถ้ามึงมั่นใจว่ามึงลงแล้วมันตายมึงตีเลย
แล้วใช้โทรตาย
นะโอเคป่ะ
ต้องชุบใช่ปะ
ชุบชุบชุบแค่ลงไปชุบใครจะชุบ
ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวชุบเองเดี๋ยวชุบเองชุบเอง
เออเออเออที่เหลือเอาไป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 
เอ้ยอย่าดึงดิ
เฮ้ยกูหลุดปะ
ไม่ไม่
ต้องมากดชุบได้เลยปะ
ไม่ได้ไม่ได้
ตัวหน่อยตัวหน่อย
ติดคนหนึ่ง
ไปเลย
เออดูไว้ที่นอนตายอันนี้คือตายเองหรือว่าตายเพราะว่า
ตายรอบที่แล้วครับมัน
รอบที่แล้วครับ
ตายรอบที่แล้ว
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ได้
ก็วิ่งกลางนะ
ไม้
เพเพจังหวะสามเพเพจังหวะสามเพรอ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 
ออกขวาสองตัว
เพรอเพ
ขวามีดนะลงปืน
อะไรน่ะ
ขวามีดลงปืน
เอาขวามีลงเปื้อสองตัว
ไม่ผมโดนยิงนะผมโดนลง
ปืนรอเจอนะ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 
ขวาอะไรมาขวา
อะไรมาขวาขวาขวาอะไรมาลบปืน
เปิด
ขวาขวาอะไรมาลบปืน
บอลเจ็บ
ปืนระวัง
ดึงหน่อยดึงหน่อยดึงหน่อย
เฮ้ยเพื่อนเพื่อนโดนดึงไปเพื่อนโดนดึงไป
สองคนนะ
ไอ้พวกไม้พวกไม้มารับพวกไม้มารับให้หน่อยดิ
เฮ้ยตรง
พวกไม้มารับฝั่งขวามือแล้วหน่อยดิไม้มารับให้กูหน่อย
ให้ให้ให้
กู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 
เพื่อนโดนเอาไปกลางนะคนหนึ่ง
มียามียามียาเดี๋ยวรอรอเพื่อนนะไม่ได้กับเพื่อนนะไม่ได้กับเพื่อนก่อนแต่รอเพื่อน
เล่นเล่นกันเลย
เพื่อน
ใคร
ตายฟรี
เฮ้ย
เล่นกับศพไหมพี่
กลับบ้านเรากลับบ้านเราไปเลยไปเลยกลับบ้านเราไปเลย
หนมรอได้หนม
ศพเริ่มเยอะนะ
ช่วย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 
ไอ้มันข้างตายเยอะนะ
เออล้อมหนึ่ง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 
ลงครับหยิบสว่างให้
เออ
พี่หนุ่มนะ
ฟังกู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 ทะลุตรงกลางทะลุตรงกลางทะลุตรงกลางไม่เอาซ้ายขวาทะลุตรงกลางไม่เอาซ้ายขวาทะลุตรงกลางทะลุตรงกลางไม่เอาซ้ายขวา
ตายหลังนะ
ทะลุไปเลยลุกกลาง
ตาย
ลุไปเลย
ไม่ตายตรงกลางสองคนนะ
มึงถือศพมันขึ้นมาเลย
กูดิชุบตัวไหนแล้ว
ศพมาเลยถือศพมาเลย
ไม่ได้
เพเพเพตื่นนะ
ตายตาย
สวยจีถือศพมันขึ้นมาถือศพมันขึ้นมา
เรา
พี่สกายด้านหลัง
เลย
ไม่ให้กูได้เล่นเลย
โทษที
แม็ก
แล้วพี่
ทำไมพี่เปิดไม่ขึ้นนะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรน้อง
ไหนเอาไหม
ไม่เป็นไรเพไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
แล้วเขาถีบให้
น้อยแล้วเขาน้อยแล้วค่อยๆเล่น
คุยกันหน่อยคุยกันหน่อยคุยกันหน่อย
ดึงศพเขาหน่อยดึง
ได้ได้ได้
เขาหน่อยตรงกลางเขาตายเยอะเลย
ส่งเขาหน่อย
ทีเดียวทีเดียว
คนเดียวชุบไปคนเดียวชุบเล่นกูดิเล่นกูคนหนึ่งดิ
ทีไม่เอทีไม่
เดี๋ยวเขาจะหมดแล้วค่อยคุยกัน
เดี๋ยว
ใจเย็นใจเย็นอย่าเล่นจังหวะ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 
มา
ใจเย็นคุยกันเออคุยกัน
สี่คนพี่
เฮ้ยมึงฟังกูดิฟังกูดิฟังกูดิไอ้พวกมือเปล่าอ่ะมือสลับสลับบ้านดิมึงเอาศพพวกมันอ่ะไปไปไปไว้ไว้บ้านมันดิเร็วๆมือว่างมือว่างเร็ว
มากูดึงศพ
พี่การขวาพี่ศพมาศพมา
ไม้กลับเล่นไม้กลับเล่นไม้กลับเล่นจะมาถือศพไม้กลับมาเล่นจะมาถือศพ
มามามา
ไม้กลับเล่นจะมาถือศพ
แดงเจ็บ
ไปไปไป
โอ้เดี๋ยวตาย
ทีมกู
มันอ้อมซ้ายไปตัวนึงมันอ้อมซ้ายไปตัวนึงไปชุบเพื่อนใหญ่ไปชุบเพื่อนใหญ่
ใจเย็นไม้ออกไปเลยไม้ออกไปเลยป่ะตรงเนี้ย
เขาจีบไม่เกิดหรอ
ไปไป
ไปต้น
สวยสวย
ไปชุบใหม่นะ
ยัดอะไรก็ได้พี่ตัวยืนอ่ะ
เหลือแค่นั้นพี่เหลือสองเหลือสอง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรต้นตาย
เหลือสองเหลือสองชุบหนึ่ง
เพรอพี่เพเพเพ
ไอ้ศพสี่ศพนี้วางไว้ตรงกลางนะศพนี้วางไว้ตรงกลางวางไว้ตรงกลางไว้ตรงกลางไว้ตรงกลางล่อมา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 
ให้พี่ให้ใจเย็นเด้ง
ไว้ตรงกลาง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 ล่อมา
ทีเดียวทีเดียวทีเดียว
ไม่แทงไปเลย
เลยสวย
ยัดไปเลยยัดไปเลยยัดไปเลยกดกดรอเลยผมพันยาอยู่
ชุบขึ้นนะไม้อย่าตีดิไม้อย่าลงดิมึงให้ปากเล่นดิ
คนเดียว
ตายตายตาย
เดี๋ยวไป
ไปเลยยับเลยยับเลยสวย
ไปไปไป
คลีนโบ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณเขาด้วยไป
จบแล้วหรอ
จบแล้วดิจบแล้วดิ
จบแล้ว
จบแล้วจบแล้ว
จบแล้ว
ขอบคุณเขาด้วยไป
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับ
ผมไม่ได้เปิดไมค์
ครับ
ขอบคุณใครเนี่ย
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ซินซินซินอยู่ไหมซินซิน
ย้าย
แค่นี้
มาทุกคนเยี่ยม
ครับว่าว่าว่า
เยี่ยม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 
อ่ามีมี
เยี่ยม
report มี report กระสุน
ได้ค่ะ แจ้งมาเลย
กระสุนยิงไปไม่ถึงสิบนัดกระสุนหมดเลยเมื่อกี้หายไป
ใช่ใช่ครับ เมื่อกี้เหมือนกัน
ใช่ครับ
ตอนแมตช์ไหนครับจำได้ไหม
แมตช์สามครับแมตช์
แมตช์สุดท้าย
กระสุนแมตช์สุดท้ายนะ
ใช่ครับ
แล้วก็ที่อย่างที่เห็นเมื่อกี้ตายตายข้ามตายข้ามเกม
ยิงยิงไปแบบไม่ไม่ไม่ถึงแม็กเลยด้วยซ้ำแล้วก็แล้วก็หายไปเลยกระสุนหายหมดหมดหมดลำกล้องเลย
มีคลิปใช่ไหมรบกวนตัดคลิปส่ง
มี
ticket ให้หน่อยรวมคลิปทั้งของชาแล้วก็ของอีกคนนะสองคนใช่ไหม
ticket ticket
เอาแค่คลิปเดียวก็พอ
ใช่ไหมครับ
สองคลิปเลยเพราะว่ามันอาจจะเห็นต่างกันไง
อ่าโอเค
เออสิ่งที่ออกออกเหมือนได้ใช่ไหมครับ
ออกได้เลยครับ ออกได้เลยครับ
พี่ติดแล้วก็มีอีกเมื่อกี้ชุบชุบแล้วอุ้มไม่ติดด้วย ชุบโดนตัวเองอ่ะ
ชุบโดนตัวเอง
ใช่
ชุบตัวเองเหรอ
ตัดคลิป
ใช่ใช่ใช่ชุบโดนตัวเองอ่ะ
มีด้วยเหรอ
แต่ตัวเองไม่เกิดอ่ะมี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 คลิป
มีคลิปโอเคถ้าถ้ามีคลิปงั้นเอางี้ ดูไว้รวบรวมคลิปแล้วก็ ticket หนึ่งคนส่งให้กับทางเมือง
ticket เก่าได้ไหม ticket เก่าที่เคย
ทุกคนครับสำหรับวันนี้ผมขออนุญาตลงทีมแล้วครับ วันนี้อ้ายผ่านไปได้หนึ่งแมตช์นะครับ ยังไงฝากเชียร์พวกเราดูไว้ชุดมิดด้วยน้องๆด้วยนะครับ แล้วก็ เดี๋ยวมีชุดหลักอีกต้องซ้อมพรุ่งนี้ชุดหลักเริ่มแล้วหน้าซ้อมแล้วครับชุดหลักที่เอ่อวัดรถหลักเชิญครับหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์ครับ